สวัสดีครับ วันนี้ผมการเราก็จะมาเฮ้ย รถแข่งนะ ไม่ใช่ Formula One นะทุกคน นี้เป็นรถแข่งกับกับแมวนะ เดี๋ยวผมไปค่อยไปหาโมเดล Formula One มาทำนะ เดี๋ยวค่อยหาโมเดล ปิดตรงนี้ด้วย ขอไปแก้ก่อน ไม่ต้องสงสัยนะแบบนี้มันแบบทดลองอะชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าทดลองมันก็ต้องเละอยู่แล้วนะ ฟึบปิดปิดปิด แขนเกมนี้ปกติยาวไม่ใช่เหรอ ปิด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  ลงก็ได้วะ อี อี ชาใจ มาก็ สักทีนี้ก็มีแค่การรีวิวเท่านั้นแล้วก็ไม่มีอะไรนะ วงจรนี่โคตรเกะกะเลย ลองเอาเหินดูไหมเราลองเอาเหินดูนะทุกคน เอ็นเต็มกำลัง ไฟ เหิน โอ้โหเหินด้วยความเร็วเจ็ดสิบกิโลต่อชั่วโมง อย่างเท่ ถ้าใช้ตัวบูสต์ตลอดนี่ผมว่าน่าจะไวโคตรอะลงทำไมวะลงตัวเอง อันนี้ลองความเร็วขี่ธรรมดาดูทุกคน ความเร็วสูงสุดก็ไม่เกินสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ถ้าใส่เครื่องยนต์ไว้ สูงสุด ถ้าใครมันจะใส่ไม่สูงสุดวะ อืมไม่เกินแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วเอ้ยแต่แล้วถ้าเราไม่เคลื่อนที่ ความเร็วโดยเฉลี่ยจะอยู่ประมาณ ลดลงเรื่อยๆอยู่นะตอนนี้ทุกคน ไม่เกิน หก ไม่เกินหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงอันนี้ผมขยับนะทุกคนเดียว ก็ประมาณห้าสิบนะห้าสิบสามที่เราเห็นเมื่อกี้นะ แถบความเร็วอยู่บริเวณตรงนี้นะเนี่ยที่ เห็นกันอยู่นะนะแถบกลางหน้าจอลองเข้าน้ำดูดิ เฟล เอือ ผมสงสัยยัง ทำเรือดำน้ำไม่ได้เกมนี้เออเดี๋ยวค่อยทำนะ ไม่ใช่ของใครนะอ่ะลองคราวนี้ลองเรือผมเกลียดเวลาการคือล็อกเวลา นี่เรือ เรือสุดกากเมียของผม อืม ไง ไงเป็นการเป็นเรือดำน้ำไปซะแล้ว เฮ้ยเรือเรือเรือเหาะทุกคนมันคือเรือเหาะ เฮ้ยเรืออยู่บนพื้นดิน เป็นไปไม่ได้ ไม่ตัวละครผมนี่ถึงงงเลย ลงมาทำอะไรที่นี่ ลงดีกว่าทุกคนปล่อยให้มันวิ่งไป ไป นั่นคือเรือของลูฟี่นะทุกคน ไปแสนไกล อ้าวเครื่องยนต์ดับ <laughs> ช่างมันเถอะไปเรากลับบ้านกันดีกว่า พุ่งกันด้วยความไวแสง จ้าแซม รู้จักหลายค่ายจังเนาะคนนี้ เร็วเร็วเซ่เร็วแล้วสแมัชเดอะแฟตต้องมาแล้วจังหวะนี้ ฟูไปเลยเทปอนนะ เราคุยกันไปเรื่อยๆทุกคนนะ <laughs> มาใกล้ถึงแล้ว อืมไอจุด take off ตรงนี้ผมอยากทำใหม่มาก แต่ก็ช่างเถอะนะทำให้มันยาวขึ้นก็ดี แต่เครื่องบินของผมนี่ค่อนข้างจะเชิดเองได้แล้วนะแต่ว่ามันก็ต้องการ พื้นกระดกที่ทำให้มันหน้ากระดกขึ้นนิดหน่อยนะ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ได้ทำการจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ ใครชอบเนี่ยใครชอบแล้วก็มีคติชมยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับอ่าคอหัก เฮ้เฮ้วงจรสุเทพเอ้ยเดินผิดด้าน ไป เราเดินไปดูวงจรกันก่อน อันนี้คือนอกเรื่องนะทุกคน <laughs> เดินถอยหลัง แบบ moonwalk ดืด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  นี่คือบันไดวิเศษมันสามารถยกสวิตช์เพื่อหายไปได้บาย เอ๊ะ บักมามองเออ ใหญ่มีดิเกแก้บักนี้มากเลย บาย